ฉันรู้สึกแปลกๆนะที่นี่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเสียงคล้ายๆกับความร้อนอะไรสักอย่าง
อ้าว เดือดปุดๆ
เผลอๆใน
อะ
เอิม
บ้านหลังนี้อาจจะมีเอ่
ข้าง
อ
เขาเปิดเพลงเดอะเขาเปิดเพลงพีพีเหรอ
ล่าง
ไม่ใช่สิฉันพูดถึงเสียงความร้อนระอุที่น้ำชานี้เนี่ยมันกำลังจะท่วมขึ้นมายังไงล่ะไม่แน่
ฮะ
เดือดปุดๆเหรอ
นะว่าก้อนเค้กอาจจะละลายลงไปก็ได้เพราะเราต้องรีบไปแล้ว
หนีก่อน หนีก่อน
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
อุ้ย
ไปเถอะ
อย่ามาเล่นกับชาร้อนๆจะไม่ดี
เลยปีนขึ้นมาที่นี่ แล้วก็ตอนนี้ฉันเข้ามาที่ช้อนน้ำชาแล้วเร็วๆหน่อย
เร็ว
อุ้ย
จะไหม้แล้ว
วิ่งอยู่ วิ่ง
ดูกอง
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่
ตุ๊กตา
นะเฮ้ยโอ้ย
โอ้นี่ไงเพื่อนที่ข้างหลังดูดิ
นี่ไงฉันบอกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
น้ำชามันค่อยๆท่วมลงมาตรงพื้นพื้นค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
เป็นชาที่เข้มมาก
ดีนะตรงนี้มันมีตุ๊กตาก่อนเอาล่ะทุกคนรีบเหยียบไปที่นี่ก่อนเลยอ้าวพี่กิต
นี่เร็ว เอ้า ไม่รู้มันไม่รู้ว่าตรงนั้นลงไปได้
ลงมาเลโก้เร็ว
พี่กิตลงไปโอ๊ยเลโก้ตามขาฉันนี่มันคือของอาทิตย์อันตรายที่สุดเลยนะเนี่ยทุกคนห้ามไปเหยียบเลโก้เด็ดขาดเลยนะมันเจ็บมากอะ
อ้าว แล้วเราจะลงเหยียบไงลง
ไม่มาทิ่มเท้าด้วย
ลงน้ำเหรอ เออ
โอ๊ยเอาโอ้โห
ถือเลโก้อันเล็กส
คนินายระวังดีๆหน่อยสิเอาล่ะข้างหน้าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดปลอดภัยนะถ้าเข้าไปที่แกนของเอ่อบ้านตุ๊กตาได้แล้วก็อะไร
ว้าย ฉันตกใจนะตัวตลกอะ
อะไร
อ๋อ
อุ้ยตัวตลกพวกนี้เนี่ยเป็นตัวตลกเอ้ยนี่ฉันยังจำได้นะตอนที่นายอายุสามขวบอะนี่คือของขวัญที่แม่นายให้นี่แต่ว่าฉันฉันทิ้งถังขยะไปแล้วนะสงสัยนี่อาจจะเป็นที่ที่เก็บของเก่าแล้วก็ร้านที่แม่ของฉันซื้อบ้านตุ๊กตานั้นมาแน่ๆเลย
โอ้ตัวตลก
แม่แล้ว
มีแต่
น่าเศร้า
แม่
ของเล่นที่แบบ
อ่ะ
เออมันเศร้านะ
ว่า ถูกทิ้งทั้งหมดเลยอะทุกคน
สล็อตแล้วแล้วแม่นายเป็นคนยังไงถึงซื้อกล่องตกกระจายแบบนี้มาให้เนี่ย
โอ้โฮ
เฮ้ยก็ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงงานวันฮาโลวีนกันเอ้ย
เอาไงอะโดดไหม
โอ้ข้างล่างไกลมาก
เราจะเดินลงไปได้เหรอมันมีน้ำชาเดือดปุดๆข้างล่างด้วยนะเอาไปแค่
ลงไปที่เดิมแล้วว้ายไป
ให้มันพ้นให้มันพ้นเออ
โอ้โห
อ๋อมีหนอมมีหนอมรับรองรับอยู่มีหนอมรองรับอยู่
ดึง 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 โชคยังดีนะที่ตรงนี้เนี่ยมีโดนัทอันเบอร์เรอเธอเนี่ยยังสามารถที่จะเกาะไปได้อยู่
ถ้าเกิด ยังลงน้ำชาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ลงน้ำชาไม่ได้อุ้ยข้างหน้านั่นมันโรลลี่ป๊อปใช่ไหมนั่นน่ะอมยิ้มแสนอร่อยแต่
ไม่ได้
ขอเลียทีหนึ่ง
ว่า โอ๊ยแต่ว่าถ้าเลียไปโดยที่ไม่ดูแล้วก็นายจะโดนบี้หัวแบะ
เฮ้ยเขาบอกว่านะ เฮ้ยเพื่อนป้ายมันมีเขียนว่า Darling Doll House หนึ่งไมล์อ่ะ
อีกหนึ่งไม้เหรอถ้าเกิดว่า
เฮ้ย
ใช่
เราเข้าไปในบ้านตุ๊กตาได้แล้วก็เราจะกดปุ่มกลไกเพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณแม่เอาล่ะทุกคน let's go
เอาจริงๆนะ
ไปๆ
อ้าวอะไรอ่ะ
อ้าว
หนึ่ง ไมล์กับ
let's go ไง let's
ๆนายอยากกินอมยิ้มอะสิ
ตัวแค่นี้เนี่ย น่าจะใช้เวลา เดินเป็น
let's go
ยิ้มสักหน่อยฉันพยายามที่จะหลบเลี่ยงมันแต่ว่ามันเย้ายวนมากเกินไปอะอือรึบ
วัน
โอ้
โอ้
อือรึบ
อยากเทอยากเทลูกอมขนาดนั้นเลย
ยจะบอกว่า หิวหนมอ่ะ
เออที่นี่เนี่ยดูหวานเจี๊ยบเลยนะโถเธอหวานเจี๊ยบเออ
อยากกินลูกอมแอปเปิล
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
หวานเจี๊ยบอ่ะ
เจ็บจี๊ดอะ
มาเร็ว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 มาเร็ โอเคเรียบร้อยแล้วเอ้ยโอ้โหเกือบไปนั่นไงนั่นไงฉันเจอแล้วนะตุ๊กตาอยู่ข้างหน้
ระวัง
ระวังตายนะฮะ
า โอ
หนึ่งไมล์ทำไมมันใกล้จัง
้
เฮ้ยประเด็นประเด็นคือ
แล้วทำไมบ้านตุ๊กตามันมีชิงช้าสวรรค์ด้วยพี่โม่
นั่นดิ นั่นนั่นดิกำลังจะถามอยู่เนี่ยทำไม
เอ๊ะเดี๋ยว
คิดยังไงอยู่
มันอาจจะไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะมันอาจจะเป็นที่สำหรับขนส่งช็อกโกแลตอะเหมือนคล้ายๆแบบ chocolate factory อะ
อ๋
จริงเหรอ
โอ้วิลลี่วองก้าอย่างเงี้ยเหรอ
อกังหันช็อกโกแลตเหรอ
นั่นน่ะสิที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นสถานที่เอาไว้ผลิตของเล่นแล้วก็พวก
อุ้ย อุ้ยเพื่อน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 
อะไร
ขนมต่างๆอะไร
เป็นใครอ่ะ
ดาลิงนั่งรอ
ฮะ
ดาลิงนั่งรอ
ด่าลิง
<laughs> ยินดีต้อนรับนะทุกคนเข้ามาในบ้านของฉันสิจ๊ะ ฉันว่าที่แม่ของฉันซื้อไม่ได้หน้าตาหลอนขนาดนี้นะเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะดูหน้าสวยแต่ว่าเออ
เอาไงดี
ขอโทษนะ
ผมของเธอยาวจัง
นั่นนั่นผมหรือต้นโพ
<chuckles>
ลากไซ
นายมีผ้าสามสีไหมล่ะฉันจะได้ทำการผูกกับเธอไว้เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เธอเธอไม่รู้หรอกเราแอบสำรวจบ้านเธอได้มาดิมาดิ
เออ
โอ้โฮ แต่เอาจริงๆ
ขึ้นมาข้างบนกัน
สวยเหมือนกันนะเนี่ย รายละเอียดดี๊ดี
สวยส
ตุ๊กตาตัวิเนี้ย
ผมอะไรวะน่ะ
ใช่ นี่จะบอกว่าเนี่ยเป็นของเล่นยุคแบบแปดสิบเลยนะเนี่ยแม่ฉันบอกอุ้ยข้างบนมีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน
ว้าว
แช่แช่แช่
สวัสดีทุกคนมาแช่น้ำกับฉันไหม
เฮ้ยพวกนายทำไมน้ำมันเริ่มกลายเป็นสีเหลืองอ่ะ
อ๋อเราเราขี้น่ะ
เฮ้ย
ว้าย
โอ้โฮ แย่มาก
น่าเกลียด
<laughs>
โอ้
อ่ะไม่เอาแล้วเห็น
<laughs>
ไม่ฉี่นะเรา
เขาว่ากันว่าปุ่ม
เฮ้ย
ขี้
อัตโนมัติเนี่ยน่าจะอยู่ตรงฐานด้านล่างของบ้านนะทุกคน
ทุกคน ทุกคนสังเกตอะไรป่ะ
ที่เดิม
อะไรหรอ
อะไรเหรอ?
ลักษณะบ้านมันเหมือนตอนแรกที่เราเข้ามาเลย
เออเหมือนเป๊ะ
เออ
เออนั่นน่ะสิมีเอ่อห้องครัวโต๊ะดอกไม้แล้วก็ตรงนี้ด้วยเอ้ยแล้ว
นะ
เออเหมือนกันเลย
ทำไม มันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีเธอล่ะ เอาล่ะฉันว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า
เหมือนเดิมแค่ไม่มีดาริง
ดูจากหน้าของจ่าลิงแล้วดูเขาจะไม่ค่อยต้อนรับแขกเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะหน้ายิ้มไปแล้วเด้อว้าว
ไปด้วย
เราต้องลงเพิ่มนะ
เฮ้ย
รอด้วย
เขาบอกว่าให้เราหาปุ่มทั้งหมดสามปุ่มเพื่อเปิดประตูประตูเนี้ยเหรอ
เฮ้ยแล้ว ตรงนี้มันเขียนว่าที่ซ่อนนะ
ว่าแต่ เราจะซ่อนทำไมอะ ตรงนี้มันก็เป็นแค่ห้องในเอ่อบ้านตุ๊กตาเท่านั้นเองนี่นา
เออ เอาเจอปุ่มแล้วหนึ่งปุ่มเจอปุ่มหนึ่งปุ่มแล้วกดเลยนะ
ไม่มีอะไรต้องให้ซ่อนนะทำไมต้องซ่อนด้วยล่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันหาปุ่มก่อนนะเอ้ยฉันเจอแล้ว
นั่นดิ
เอ้ยเอ้ย
ปุ่ม
เอ้ย
กดปุ่มเลยเฮ้ย เออละเอาละทุกคน
เฮ้ย
ใครอยากจะหนีออกจากที่นี่เหรอโอ้โห
โอ้ฉันนี่แหละอยากหนี
ดูพวกนายตัวอย่างใหญ่แล้วเขาใช้ผมในการเฮ้ยฉันแอบก่อน
ให้ผมได้ในการ
โอ้โห
เขาใช้
เดินอ่ะ
โอ้โห
ผมในการเดินอะ
ไหนอะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อุ้ยนั่นไง
นายกดปุ่ม
วาย
ลองกดปุ่ม
ก่อน
วายโอ้โหน่ากลัวมากโอ้
ดูก่อนดิ
my god โอ้โห
เฮ้ยฉันต้องหาปุ่มที่สองก่อน
อุ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีที่ซ่อนตรงนี้มีที่ซ่อน
ฉันพาเพื่อนมา
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
น่ากลัวมากดูมันเดินดิ
พี่ไม้
กลัวกลัว
พี่ไม้รีบหนีแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ฉันต้องกดปุ่มอันที่สองเอ๊บ ปุ่มอันที่สองเฮ้ยจะทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดี
มันกำลังสะบัดใหญ่เลย
หนูหนู
อุ้ยมันสะบัดผมใหญ่เลย
อุ้ยมันสะบัดแรงมากอะฉันจะไม่ยอมให้ใครออกจากที่นี่เด็ดขาดบ้านของฉันมีไว้เพื่อพวกเธอเชียวนะ
อุ้ย อุ้ยหนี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 
ไอ้พวกเด็กถูกทิ้งเอ้ยแกนั่นแหละตุ๊กตาที่ถูกทิ้งหุยฉันจะบอกว่าฉันเห็นว่าในผมของเขาเนี่ยมีอมยิ้มอยู่ด้วยนะ
อื้อหือ
สงสัยเด็กที่ซื้อเขาไปก่อนหน้านั้นน่ะต้องเอามาแกล้งแน่ๆ
ใครไปแกล้งเขา
ฉันกดฉันกดครบแล้วเพื่อน
เลยอุ้ยไม่กินผมมันสะบัด ฉันต้องหาปุ่มอีกอันนึงอันสุดท้ายอยู่นี่ฮึบ
อีกปุ่มอยู่ไหน
แล้วแล้วแล้วกดครบแล้วไปไหนอะ
เปิดเรียบร้อยแล้วไปที่ประตูเลยทุกคนไปที่ประตู
เฮ้ยแล้วแล้ว
รอด้วย
ว้าย
ดาลิงมันอยู่หน้าประตูฉันน่ะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันก็อยู่หน้าประตูฉันเหมือนกันฉันกำลังอ้อมไปฉันกำลังอ้อมไป
ทำไงอ่ะ
ช่วย
อุ้ยอุ้ย
พี่กิน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
รอด้วย
ฉันเดินทะลวงผ่านมันมาเลยเพราะว่า
หายังไงก็หาไม่เจอทำไมกันนะทำไมฉัน
อ๋อ
ฉันอยู่นี่
ถึงไม่มีลูกตาเหมือนพวกเธอบ้างล่ะนะ
ฉันรอให้สล็อต
มาเร็วมาเร็ว
ฉันกำลังไปฉันกำลังไปโอ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เห็นไปเห็นมัน
อ้า
โอเคตอนนี้ฉันกำลังไปแล้วโอ้ยตรงนี้มีห้องไฮ
อ้า
เฮ้ยนี่มันห้องนอนของดาลิงนี่
ห้องซ่อน
โอ้เป็นห้องที่มีทีวีรูปหัวใจแล้วก็อื่นๆด้วยพวกนายประตูทางออกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้องนอนดาลิงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
มันตามฉันมาแล้วเร็วพวกนายเร็ว
ใช่แล้ว
โอเคโอเคนะคะ มันตามฉันมาฉันขอวนแป๊บโอ้โหเจอแล้วเจอตัวเขาให้แล
อุ้ย
เออมันเข้ามามันเข้ามา
้ว เด็กดื้อจะต้องโดนทำโทษ
อุ้ยอุ้ย
ลงมาเลยเพื่อน
ฉันกำลังมาฉันกำลังมา
ฉัน ฉันต้องไปแล้ว
โอเค เฮ้ยมันกำลังตามฉันมาติดๆเลยอย่าหนีนะอย่าหนี
มาแล้วสล็อต
กลับมาเดี๋ยวนี้อ้า
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ว
โอ้
ดาริกอินแฟงตาม
เฮ้ย
เออ
มา
โอ้ย เกือบไม่รอดอะเมื่อกี้มันตามฉันมาติดๆเลยอะทุกคนแต่ว่า
เหมือน
เหมือนกัน
โชคดีที่พวกเรามาถึงตรงนี้ได้นี่คืออะไรอะ
กัน
นี่อะไรไม่รู้ว่าโดดมาดิ
ชิงช้าสวรรค์เหมือนที่พี่กิตบอกนี่นา
โอ
ถ้าเราอาศัยต้รงนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะได้อยู่นะ
อ๋อใช้
ฮึบ
เอาไหม
ข้ามเอาเหรอ
แบะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มันต้องค่อยๆเดิน
นี่นี่นี่เราต้องยืนเราต้องยืน
มันต้องค่อยๆเดิน
เราต้องพยายามเลี้ยงตัวเอง
โอ้ ฉันตาย
ว้ายโอ้โหยากอะโคตรยากเลย
อ้าตายด้วยเออ อุ้ยมันยากอยู่นะ
นายนายต้องแบบกระดึบอะกระดึบ
ดึบดึบดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้า
ฮึบ ฮึบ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 
ฉันตาย
โอเคโอเคโอเคได้เยอะได้เยอะ
อ๋อโอ้ย ยากจัง
ฮึบ โอ้โหยากมากยากมาก ค่อยค่อย
มาเร็วค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
ค่อยค่อยๆตายลงไปช้าๆนะจ๊ะ ใครจะไปตายกันเล่าไม่มีทางแล้วนะ เราต้องค่อยๆกระดึ๊บไป
อ๋อเราเราต้องโดดสูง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 เข้าไว้
อึ๊บโอเค
ให้มันขึ้น
โอเค
เรียบร้อยแล้ว
สูงสูงเลย
โอเค
เรารีบๆไปเถอะตรงนี้น้ำเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเนี่ยม่วงๆดำๆแล้วเนี่ย
โอ้ เฮ้ยใช่แล้วเหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำด้วยนะนั่นน่ะสงสัยจะเป็นปลาปิรันย่าฉันคิดว่าดาลิงเนี่ยน่าจะเลี้ยงปลาปิรันย่าไว้เป็นสัตว์เลี้ยงสุดสยองเพื่อที่จะเอาไว้กินเด็กๆที่เข้ามาในดินแดนขนมหวานของ
โอ้โห
เฮ้ย
เธอไงล่ะ
ดีนะเราไม่ใช่เด็ก
อ้าว
อ้าวหวัดดีคุณลุง
แก่แล้วเหรอ
หวัดดีลุงไหม
เอาวันนี้วันนี้หลานๆวันนี้
เออหวัดดี
เดินไปใช่ไหม
นี่
เอาล่ะ
โอ้มันโอ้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 
อย่ามัวแต่เล่นเลยตอนนี้เราต้องผ่านเออ
โอ้โหโอ้โหโดน
อุ้ยโอ้โห
เราต้อง
อย่ามัวแต่เล่น
พระจันทร์
ผ่านไอ้เจ้าเอ่อ
พระจันทร์
ฟัน
ตัวแทน
เสี้ยวเหรอ
เฟืองหมุนวนตรงนี้ได้และก็อย่าลืมที่จะกระดึบเพื่อที่จะเอ่อหลีกเลี่ยงเจ้าตัวขวานค้อนตรงนี้ด้วยนะเอ้า
แห่ง นาย นายระวังตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะฟันแกเองนะ
โอ้ฟันแน่เมื่อกี้ฉันตัวขาดไปแล้วหนึ่งอ้ายเกือบ
<chuckles>
โอ้เสียวเสียวเลยเสียวเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆว้าย
โอ้จะล่วงจะล่วงจะล่วง
ตือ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 
เออ
ปั๊บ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 
ตือตือตือ
โอ้โหยากนะ
ปั๊บดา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 โอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นายดูสนุก้อ่ะ
โอเค
เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
ต่อไป
นี่เราเหลืออีกไม่นานน่าจะถึงชิ้นส่วนตรงกลางของบ้านแล้วล่ะว่าแต่ เออนายใส่ถ่านบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหมเออเออเออไม่รู้เหมือนกันน่ะมันต้องใช้ถ่านหรือใช้ระบบไขลานก็ไม่รู้
ต้องใส่ถ่านด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีทางออกหรอกนะพวกแก ที่นี่เนี่ยถูกฉันล็อกไว้หมดแล้วคนที่จะออกไปก็ออกไปได้แค่ตัวเปล่าแต่ดวงวิญญาณยังคงอยู่ที่นี่ตลอดกาลจุ๊บแจง
ไปแล
จุ๊บแจงระวัง้นะมันมีตัวฟันอ้าว
ว
อ้าวมีคนโดนโฉบไปแล้ว
อ้าว นายบอกให้ฉันระวังแต่นายโดนฟันเอง
โอ้ ย เดี๋ยวนะเราจะต้องเดินตั้งแต่หนึ่งใหม่เหรอเนี่ยเอ้ย
โอ้ไกลมากเลยนะ
ไกลด้วยนะ
เฮ้ยพระเจ้าช่วยรอฉันด้วยทุกคน
สู้สู้
ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมถูกผูกดวงวิญญาณไว้ตรงนี้แน่ฉันจะต้องกลับไปเพื่อไปบอกหวยแม่ให้ได้อย่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอจนกว่าไอ้เศษเสี้ยวเงานั่นมันจะฟันกลับมา
มาเร็ว
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยทุกคน
เรียสกูฮะ
ทำไมในรูนั้นมันถึงมีควันสีฟ้าๆด้วยล่ะ
ว่าไง มันมีตั้งแต่รูก่อนแล้วหนึ่งอะ
หมอก มันเป็นหมอกขยุกขยุย
หมอกขยุย
ฉันว่าหมอกขยุขยุยนี่มันดูเออกินมันเหม็น
ต้องโดนแล้วเออ
โอ้
มากอย่างน้ำยาล้างห้องน้ำโอ้โห
อุ้ย โอ้
เอ๊ะ
โอ้โหบ้านหลังเดิม
สารภาพมาระหว่างตอนโดดมาใครตด
โอ้โห
อืมฉันว่าน่าจะเป็นกลิ่นปากสล็อตอะเออเอ้ยบ้า
สล็อตสล็อต
สารภาพเลย
บ้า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  แล้วนี่อะไรกันเนี่ยทำไมบ้านถูกตัดออกเป็นสามสี่ส่วนอย่างนี้อะ หรือว่า
น่ากลัว
เรากำลังจะเข้าไปในดินแดนนรกแล้วอ้าย
ใช่
นรกจริงๆอะดูหมุนควงขนาดนี้ไปไงต่ออ่ะ
อ่ะ โดนปาด
เราใกล้สู่นรกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยชีวิตของพวกเราชีวิตของพวกเรากำลังจะตายนี่คือดินแดนนรกของแท้โอ้โห
ดูดิ หมุน
ไปยังไงอ่ะ
ควงลองโดดดิ
ทั้งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านทุกอย่างตอนนี้หมุนวนควงกันหมดแล้วอะ
ไหนลองดิฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เอ
อ้าว
เอ้ย
อ
เราขึ้นไปที่เลโก้ก่อนพี่กิตเอ้ยฉันโดนเลโก้หนีบเอ้ย
โอ้โหโอ้โห แอะ
อ้าว
เอ้ยช่วยด้วยเอ้ย ฮึบ
ไปที่เตียงไปเตียง
โอเค
ไปโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 
โอ้เตียงเตียงความ
เฮ้ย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 
เตียงความ
ถ้ามันคว่ำคือนายตายนะถ้านายไม่โดดอะบอกเลย
โอ้โห ต้องกะจังหวะดีๆเลยอะเพราะของพวก
ไป
อืม
นี้เนี่ยมันดิ่งตามแรงโน้มถ่วง
นายต้องรีบ นายต้องรีบ
ทุกอย่าง ทุกอย่างที่นายกำลังจะทำ ฉันคิดว่าเราน่าจะ เออเบล
บ
<chuckles> อะไรคือเบ๋อ
บ
เบล
บเฉยเลย
เบอ
ที่ตายเถอะมันยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยังไงนี่
ของทุกชิ้นหมุนวน แล้วก็ไม่มีแรงโน้มถ่วงไปหมดเลยอะ รอแป๊บนึง
ออม
เรารอ เรารอตรงเปียโน
รอจนกว่าเตียงจะมา โอเค พอเตียงมาแล้วรีบวิ่งไปที่รูปภาพ โห
เยี่ยม
นี่มันเป็นรูปภาพน้ำชานี่นา
อ่า
สงสัยเธอจะชอบกินน้ำชามากเลยนะเนี่ย แม้แต่ฉากในนี้เนี่ยยังเต็มไปด้วยน้ำชาไปหมดเลยอะ
โอ้ ไม่ตรงหมีเหรอ?
ใช่ เราต้องไปตรงหมี เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงรูปภาพน้ำชา
โอ้เยี่ยม
โอ้
โอเค
อ้าว รู้สึกว่าชาโม่จะไม่ผ่านนะ
ว้าว
ยังยังติดอยู่เลย
ชะโมนายอยู่ไหนอะโอ
อยู่อยู่ที่แรกอยู่เลย
้ ตามฉันมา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 
ฉันรอดแล้ว
มา พวกเราอยู่ตรงเรโก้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 
มาแล้วพี่โม่
โอเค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 
มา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  ไปแล้ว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 อึ๊บ โอ้ย
เปียโนแล้วเปียโนแล้ว
และนี่น่าจะเป็นประตูทางออกอย่างแน่นอน ให้หาประตูสีขาวแล้วพวกนายจะออกไปจากที่นี่ได้
อุ้ย
เฮ้ยนั่นเสียงใครอะพวกเราติดอยู่ในนี่มานานแล้วล่ะ พวกเราอยากออกไปช่วยปลดปล่อยวิญญาณของพวกเราด้วยเถอะนะ พวกพวกเด็กๆฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสล็อต เราจะหาประตูสีขาวเจอได้ยังไงในเมื่อเราหาเพื่อนเราไม่เจอเลย
เพื่อนของเรายังคงกระโดดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนั่นน่ะ
<chuckles>
น่าเพื่อนเราอยู่ตรงเลโก้แล้ว
ทำไมเพื่อนของเรากระโดดอย่างนั้น
เร็วๆหน่อยพี่โม่ ประตูเฮ้ยประตูข้างหน้านั่นเป็นประตูสีขาวหรือเปล่า
ฉันรอจนจะอ้วกว้า
ว้าวพี่ไม้เออ
พี่ไม้
อุ้ย
เดิน ชาโม่กระโดด
โอ้
โดดไป
อ้วกไป
นี่ถึง
อ้วกไป
อ้วกด้วย
ขนาดซื้อ Robux เพื่อให้ทุกคนอ้วกกันเนี่ยเออเ
เขาบอกให้หลบเธอ ระวังเจอลูกขนมโจมตีเหรอ?
ฮะ
ขนมอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อุ๊อะ
วะ
อยากออกไปจากที่นี่นักสินะ งั้นก็ผ่านฉันให้ได้ไปก่อนสิ
อ้า
ทำลายดาลิงซะ ด้วย
เฮ้ย
ปรมาณู
ไรไร
ด้วยซีโฟอีกแล้ว
ยิ ง
โอ้ยอะไรอะ
อยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็มีบาซูก้าชะอุ้ยมัน
เฮ้ย
อุ้ย
มัน
นี่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเรียกขนม
เฮ้ยโอ้โห
เลย ขนมหวาน พวกแกจะต้องโดนขนมหวานของฉันเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยมันง้างมันง้างผมขึ้นมามันง้างผมขึ้นมา
ระวังขนมนะระวังขนม ระวัง
หลบเร็ว
แล้วมันเอา
ระวังระวัง
หลบดีๆ
เจลลี่มันเอาเจลลี่มาเต็มไปหมดเลย โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้ยจะหลบ
โห
โอ้โหโอ้โห
ยังไงก่อน
โอ้โห
โอ้ยเจ็บ
ให้ตายเถอะ
อย่านะ
ตอนนี้พวกเราจำเป็นจะต้องฆ่าเธอฉันรู้แล้วว่าเอ่อจุดอ่อนของเธออยู่ที่ไหนจุดอ่อนของเธออยู่ที่ใบหน้าเราต้องตัดที่
ที่ไหน
ยิงหน้า
ผมของเธอก่อน
ยิงอัดหน้ามันเลย
ยิงไปเลยเอ้ย
โอ้ยเจอคุกกี้ครับ
โอ้ย
มันเจ็บนะเฟ้ยเอาขนมไปโดนัทนี่จะทำแกให้แบนแต๊แต่และจากนั้นฉันจะค่อยๆกินแกทีละนิดทีละนิด
เรียบร้อย
นี่นี่เธอนี่เธอกินเด็กเป็นอาหารอย่างนั้นเหรอเอาดิอ้า ไม่ ไม่ฉันจะกินแก อย่าอย่าทำฉัน เอาละนะ สล็อตที่น่ารัก คุณอะวางยาไว้แล้วแกตายแน่อ๋อ โชคดีที่พวกเรายิง้
โอ
ระเบิดขึ้นไปด้านบนด้วยอะสล็อต
วู้
สมน้ำหน้าปัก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  ปัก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 
<chuckles>
เย่
สมน้ำหน้า
วู้ ฮู้
เหยียบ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 
สมน้ำหน้าจมลงไปซะเลยไอ้ตุ๊กตาผี
ยี ยี
ยียี
สิงยีหน้ามันยียี
ยี
ฉันมีคำถาม
ว่าไง
อา
ลูกอมตรงผมมันนี่กินได้ไหมอะ
โอ้โหอย่าไปกินเลยจุ๊บแจงฉันว่ามันไม่น่าจะสระผมมานานแล้วล่ะนะ
ลองลองชิม
อีไม่น่าเป็นก้อนเลย
เราเราอย่าอย่ากินเลยมันเป็นก้อนๆน่ะ
ไปดีกว่า
อันเนี้ยนี่กว่ายิ่งกว่าถาดเดดร็อกอีกนะเนี่ยเดดร็อก
<chuckles>
ไปเหอะแล้วทางออกอยู่ที่ไหนอะนั่นๆๆตรงนั้นตรงนั้นตามโคมไฟสีเหลืองแล้วหาประตูสีขาวซะทุกคน
ทางนี้
ทางออกน่าจะอยู่ที่นั่นแหละ
ประตูสีขาวมีตั้งเยอะแยะ
เฮ้ยโชคดีจริงๆที่เรากำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้แล้วนะเนี่ย
อุ๊ย เยอะ
แล้วไงต่อเอ้ยพี่กิต พี่กิตตกลงไปในรูนี้อะ
อุ๊ย เฮ้ยเรา
ข้างล่างเป็นไงบ้าง
ไปหาพี่กิตกัน
กลับมาเป็นสภาพปกติแล้ว
เฮ้ย
ว้า
เย้
ว
เฮ้ย
นี่ทุกคนจำได้ไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราอยู่ตรงนี้นี่นี่
นี่ไงที่เราเกิดเมื่อกี้ ใช่
ใช
ๆ ๆ นี่ที่ผมบอ่กนี่
ว้าว
ว้าวสุดยอดไปเลย และบ้านตุ๊กตานี้เนี่ยฉันคงจะเอาไปฝากวัดแล้วล่ะไม่อยากจะให้มันอยู่ที่นี่ตลอดกาล
ใช่มันบ้านผีสิงน่ะ
โอ้โฮสงสารพระ
อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ที่พวกเราไปอ่ะก็คือของเล่นพวกนี้นี่แหละเห็นไหม
ฮะ อ๋
ใช
นี่มีของเล่นพวกนี้อ่ยู่ตามฉากทั้งหมด
อ
เออจริงด้วยอะ
เลย
แต่ map เจ๋งดีนะตรงที่แบบหุยมันวน
ว้าว
loop แต่ว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปอ่ะจากตอนแรกไม่มีพระจันทร์อยู่ดีๆก็มีพระจันทร์ออกมา
ใช่ยาฮู
เย
เย่
้
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆและแล้วพวกเราก็สามารถออกมาจากบ้านตุ๊กตาผีแล้วก็กำจัดดาลิงได้จนสำเร็จนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบายบูเบ
บ๊ายบาย
ย
บูเบ
ยาฮ
บ๊ายบาย
บาย
ูเรามาเต้นกันเถอะทุกคน เย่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 ฉันไม่มี
เออเออเออ
ฮึบ
วันที่จะเอา
ฮึบฮับ
ดาลิงไปเล่นอีกตลอดไปฉันจะเอาไปเอ่อบริจาค
ฮึบฮับ
ให้พี่โม
เอาไปให้วัด
บริจาคอันตรายไปฝัง
ฉันจะไป
สารพระ
ดีกว่า
ให้แม่พี่โม
อ้าว
นะ
<laughs>